ผืนดอยนับร้อย ปกคลุมอาณาเขตภาคพยัพกว้างใหญ่ ผืนนาไพศาล ปกแผ่ชีวิตบริบูรณ์ เดียนเบียนฟู นครในขุนเขาทางชายแดน ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน ในนามเมืองแถงหรือเทพนคร ผืนแผ่นดินนี้ คืออาณาจักรของเผ่าพันธุ์อันหลากหลาย คือถิ่นกำเนิดสายเลือดหนึ่งแห่งชนชาติไทย
Có đô đà bê há ơi chôm chờ em há na ตีบนเผยเพียงเขาขู่ปลาโลกาเด้งเดียนเป็นบ่บ่แห่งมานโอเสือเก่งเหลืองซาแล้วโนดาโด หัวลายลาเนยมันก็สืบอาเมื่อกบเนื้องโอคน ก็เปื้อนาเขาหย่อนจมตั้งหวยยังขึ้นหาเขาเนื้อโนนองลาแป้งหาก็เปื้อนาเขาหย่อนจมตั้งหวยยังมาหาดอ
เมืองแถงหรือเมืองเดียนเบียนฟู ถิ่นที่อยู่ของชาวผู้ไทยดำ เป็นที่ราบลุ่มแอ่งกระทะในวงล้อมของเทือกเขาสลับซับซ้อน มีแม่น้ำสายสำคัญสองสายไหลหล่อเลี้ยงพื้นที่กว่า สองหมื่น ตารางกิโลเมตร ทำให้ดินแดนนี้เป็นถิ่นฐานอันไพบูลย์ของต้นตระกูลผู้ไทยดำมาช้านาน จากจุดกำเนิดบนเทือกเขาสูง น้ำยุมไหลผ่านเมืองแถงทางทิศเหนือ น้ำหลัวพาดผ่านพื้นที่ด้านใต้ นี่คือแหล่งน้ำหลักที่พี่น้องผู้ไทยดำฝากผีฝากไข้ไว้ เพราะนอกจากจะไหลไปหล่อเลี้ยงนาข้าวกว้างใหญ่แล้ว พวกเขายังใช้ดื่มกินเลี้ยงชีวิต ความผูกพันกับทุ่งนาและท้องน้ำ ก่อให้เกิดภาษิตผู้ไทยดำบทหนึ่งว่า ได้กินข้าวอย่าลืมเสื้อนา ได้กินปลาอย่าลืมเสื้อน้ำ มีความหมายว่าจงอย่าลืมบุญคุณของผีหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตอยู่ในไร่นาและแม่น้ำ ที่เอื้อความบริบูรณ์แก่ชีวิตผู้ไทยดำเสมอมา เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของชาวผู้ไทยดำมีอาชีพทำนา แต่ดั้งเดิมพวกเขาปลูกข้าวเหนียวกินเป็นอาหารหลัก เยี่ยงกลุ่มชนในตระกูลไทยลาวทั้งหลาย แต่ภายหลังเมื่อได้รับอิทธิพลวัฒนธรรมจากชาวเวียดนาม ผู้ไทยดำเดียนเบียนฟูก็หันมาปลูกข้าวเจ้า ซึ่งให้ผลผลิตมากกว่าข้าวเหนียว และหันมากินข้าวเจ้าในชีวิตประจำวันแทน ส่วนข้าวเหนียวได้กลายเป็นอาหารในพิธีกรรมและงานฉลองเท่านั้น ที่บ้านในลอวันเกียวผู้ไทยดำบ้านสามหมื่น วันนี้แม่บ้านต้องหุงข้าวเหนียวกันเป็นการใหญ่ เตรียมไว้สำหรับพิธีฉลองข้าวใหม่ งานรื่นเริงประจำปีของผู้ไทยดำ ภายหลังเหน็ดเหนื่อยจากฤดูการเก็บเกี่ยวมาแรมเดือน พ่อบ้านเป็นฝ่ายยกสำรับมาทำพิธีเซ่นผีเรือนเป็นลำดับแรก ชาวผู้ไทยดำนับถือผีเรือนหรือผีปู่ย่าตายาย การเซ่นผีเรือนก็เพื่อไม่ให้ดวงวิญญาณบรรพบุรุษต้องอดอยากและมีพลังอำนาจดลบันดาลความร่มเย็นเป็นสุขให้แก่ครอบครัว
Ờ, xin lỗi, bảo cú làn cam ơi, sang lũ sang làn, mình loเป็นบามือดีเว้นจัน เห็นดอ
ทุกๆบ้านจะจัดที่อยู่ให้ผีเรือน
ลูกเต่าลูกหลาน มาหาไหนเออมาปาตรงเขามา
อันถือเป็นเขตที่บุคคลนอกครอบครัวจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวไม่ได้
เออเขาเป่าเขาปูลานกำ
เพราะเป็นที่เก็บรักษาถุงใต้
เอ
สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตชาวไทยดำ
อแค่กันมาหากันเขา ไอ้กินเนื้อ เออกินเดียวเลย
ถุงใต้เป็นสัญลักษณ์แทนขวัญและกำลังใจ
หลกวังเออลูกเต่าลูกหลาน
ชีวิตและวิญญาณ
เออแต่งดูหันบานแต่งหลานมันเยอะ
ผู้ไทยดำแต่ละคนจึงต้องมีถุงใต้ประจำตัวหนึ่งถุง
เอ อ
นำมาแขวนรวมกันไว้ให้ผีเรือนปกปักรักษา ผีเรือนจึงถือเป็นสรณะสูงสุดของชาวผู้ไทยดำเมืองแถง ชนเผ่าที่พุทธศาสนายังเผยแพร่ไปไม่ถึงมาตั้งแต่อดีตกาล เส้นผีเรือนแล้วก็เตรียมงานฉลองข้าวใหม่กันได้ งานฉลองต่างๆตามธรรมเนียมผู้ไทยดำจะจัดขึ้นภายในบ้านเท่านั้น พิธีฉลองข้าวใหม่จัดขึ้นปีละครั้งช่วงหลังฤดูการเก็บเกี่ยวราวกลางเดือนตุลาคม บ้านที่ได้ผลผลิตข้าวดี มักเป็นเจ้าภาพแล้วเชิญเพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียงมาร่วมงาน กับข้าววันนี้มีแกงหน่อไม้ ปลาย่าง ไก่ต้ม
ตามมาถึงมา
หมูปิ้ง เต้าหู้ต้มเค็ม กินกับข้าวเหนียว และที่ขาดไม่ได้คือเหล้าข้าวเหนียวรสเด็ด
ไหนไอ้ มาอินยามกันนี่ปลาต้มของหมาเลยเนี่ย เออ
ได้เวลาเชิญแขกขึ้นเรือนบรรดาผู้มาร่วมงานต้องเข้าแถวตามธรรมเนียมไทยดำแต่ดั้งเดิม และจะต้องแต่งชุดผู้ไทยดำสีดำหรือสีคล้ำเท่านั้น
เอาหันเนอะ โอ้ยโยป่าโอ้ขมาดิเอาหันเนอะ
ห้าวหันมั่นยืน คำอวยพรแก่กันให้มีอายุมั่นขวัญยืน
เออ หาวหันเนอะ เออสุกมานางตั้งเหนือเอ๊ะนางตั้งเหนือ จังเงินอะไรมันว่ากัน
เออไม่ไม่ไม่ เราจะหาหันมึงนางอีก
เออ
ก็ชวนขายกันอะไรอ่ะ
มือดีเว้นจันเห็นน้อย ลูหลาน แล้วก็ ฟาตุ้งเข้ามาเอ๊ะ เห็นหน่อยแค่ พ่อแม่ มาแก่นตอมหอมวันนั่ง Nằng đu nằng lan tính cá khẳng พ่อแม่ไอ้อีน้องนุ่งดูหลานชูคนเขาก็หาวคันเด้อ
เออ nó xin bón hào chứ hắn chứ mà chứ khửn lọ khai nè.
เออ ไอ้ไอ้อ่ะแม่ไอ้
เหล้าบ่แห้งบ่ห้าวหันมั่นยืน ภาษิตเก่าแก่ที่ทำให้เกิดเป็นธรรมเนียมของชาวไทยดำว่า เมื่อยกแก้วเหล้าแล้วต้องดื่มจนหมดหรือจนแห้งแก้วถึงจะดี บางก็สูบยาสูบจากบ้องไม้ไผ่หรือที่เรียกว่าควันแก้วซึ่งไทยดำรับมาจากชาวเวียดนาม การใช้ตะเกียบคีบกับข้าวก็เป็นวัฒนธรรมการกินอาหารที่ชาวผู้ไทยดำเพิ่งรับจากชาวเวียดนาม มาผสมผสานกับการใช้มือปั้นข้าวเหนียวกินเหมือนเดิม
Bắt đầu làm việc cái gì? Làm chưa? Chưa à?
ดื่มกินกันไปร้องเพลงขับกล่อมกันไป ชาวผู้ไทยดำเรียก ขับลำโดยหมอขับ หรือนักร้องเสียงดีประจำหมู่บ้าน เนื้อหาเป็นการเกี่ยวพาราสีกันระหว่างชายหนุ่มกับหญิงสาว มีลูกคู่รับส่งกันเป็นที่ครึกครื้น อิ่มหนำสำราญแล้วก็ชวนกันเต้นรำ เรียกกันว่าเต้นแสว หมายถึงการจับมือกันเซิงหรือรำกันเป็นวง นักภาษาศาสตร์สันนิษฐานว่า นี่คือที่มาของคำว่าแซ่ซ้องในภาษาไทยปัจจุบัน การเต้นแสวจะปรากฏในงานรื่นเริงของชาวผู้ไทยดำเช่นงานฉลองบ้านใหม่งานแต่งงาน บางทีก็ถึงกับเต้นกันทั้งวัน ใครเหนื่อยก็นั่งพักดื่มเหล้า แล้วก็เข้าไปร่วมวงใหม่อีกคนละหลายรอบ บ้างก็ว่านี่แหละคือการรำวงหรือรำเป็นวงแบบดั้งเดิมแท้ๆของชนชาติไทย แม้บริเวณใจกลางเมืองจะถือเป็นย่านชุมชนและศูนย์กลางการค้าที่เจริญที่สุดของเดียนเบียนฟู แต่ชีวิตที่นี่ก็ดูเหมือนจะดำเนินไปอย่างไม่เร่งรีบหรือแข่งแย่งแข่งขันกันเท่าใดนัก ชาวเวียดนามส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในตัวเมือง พวกเขาเกือบทั้งหมดเป็นครอบครัวของอดีตนักรบในสงครามเดียนเบียนฟู เสร็จสิ้นสงครามเมื่อราวสี่สิบปีที่แล้วก็ตั้งรกรากอยู่ที่เมืองนี้เลย จนถึงบัดนี้วิถีชีวิตของชาวผู้ไทยดำในฐานะเจ้าของถิ่นฐานแต่ดั้งเดิมกับชาวเวียดนามผู้มาใหม่ ก็ผสมกลมกลืนกันไป ภายใต้กรอบประเพณีที่ต่างฝ่ายต่างรักษาเอกลักษณ์ของตนเองไว้ โดยมีคณะกรรมการปกครองเมืองเป็นองค์กรกลางในการปกครอง ในคณะกรรมการปกครองเมืองเดียนเบียนฟูมีตัวแทนชาวเวียดนามและชาวผู้ไทยดำร่วมกันบริหารงาน ดูแลทุกสุขของชนทั้งสองชาติอย่างเสมอภาค พิพิธภัณฑ์สงครามเดียนเบียนฟูอนุสรณ์สถานของการสู้รบครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์ ที่มีทั้งชาวเวียดนามและชาวผู้ไทยดำร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่ เป็นความภาคภูมิใจร่วมกัน ตลาดเช้าเดียนเบียนฟู เป็นเสมือนจุดนัดพบที่ชาวเวียดนามกับผู้ไทยดำประชากรส่วนใหญ่ของเมืองนี้นำสินค้ามาซื้อขายแลกเปลี่ยนกัน แม่ค้าชาวยวนเอาปลามาขายตกกิโลกรัมละ สองพันแปดร้อย ดองเวียดนามหรือราวสิบสามบาท แม่ค้าผู้ไทยดำขายหน่อไม้แห้ง ผักชี มะแตงหรือฟักพืชผักจากท้องไร่ท้องนา อย่างไรก็ตามแม้ชาวผู้ไทยดำจะเป็นพลเมืองส่วนใหญ่ที่อยู่เมืองนี้มาก่อน แต่ปัจจุบันพวกเขาก็ยังอยู่ภายใต้นโยบายชนชาติส่วนน้อยของรัฐบาลเวียดนาม โดยจะได้รับการปฏิบัติอย่างพิเศษเช่นได้รับการรักษาพยาบาลฟรีศึกษาเล่าเรียนฟรี แม่บ้านชาวผู้ไทยดำกลุ่มนี้หาบแฝกมุงหลังคามาขาย หาบมาจากบ้านแช่ไกลออกไปจากตัวเมืองถึงสามกิโลเมตร แม้ว่าจะต้องบุกป่าฝ่าดงไปเกี่ยวหญ้าคามาทำเป็นแฝก แล้วหาบเข้ามาในเมืองอีกเป็นชั่วโมง แต่ราคาขายก็เพียงตับละหนึ่งร้อยห้าสิบดองหรือประมาณหนึ่งสลึงเท่านั้น แต่นั่นก็ดูเหมือนเป็นราคาแห่งน้ำพักน้ำแรงที่พวกเขาพึงพอใจ ในฐานะที่มันเป็นรายได้พิเศษเอาไว้ซื้อกะปิน้ำปลากลับบ้าน ตลาดในตัวเมืองเดียนเบียนฟูจึงเสมือนเป็นประตูบานเดียวที่เปิดรับอวัฒนธรรมจากโลกภายนอกมาสู่วิถีชีวิตผู้ไทยดำ สีเสื้ออาจเปลี่ยนไปจากสีดำแบบดั้งเดิม แต่หลายๆคนก็ยังคงเดินเท้าเปล่าและดำรงชีวิตเฉกเช่นบรรพชนผู้ไทยดำดำเนินมา
ข้าใน นาเขาก็ได้กินเขาจังบ่ดึงเสียนาก็แม่นอันนี้ดอกว่าเปียก็เดิงเสียงเบาดอนเงย
เชิญน่ะเนาะ
การขับลำหรือการร้องเพลงของผู้ไทยดำไม่ได้มีเฉพาะในงานรื่นเริงเท่านั้น
ก็แม่นสองเอาเนเกี่ยวคิงเอ้ยสาวรอรวมเจอยิงเอ้ย เสียนาเดียว
หากแต่ผสมผสานอยู่ในชีวิตประจำวันเพื่อผ่อนคลายความเหน็ดเหนื่อยจากงานในไร่นา ขณะเดียวกันก็เป็นโอกาสสำหรับการเกี่ยวพาราสีระหว่างหนุ่มสาว
เข้าใจเข้าใจอ่ะคนนี้อ่า
ชาวผู้ไทยดำเดียนเบียนฟูยังไม่เคยรับอิทธิพลทางลัทธิศาสนาใดๆ เนื้อหาในบทเพลงของพวกเขาจึงไม่สลับซับซ้อน และไม่ผูกพันกับเรื่องราวทางศาสนาเหมือนชนเผ่าไทยอื่นๆ การขับลำของผู้ไทยดำจะมีบทขึ้นต้นว่าหะเอย
ใครนี่เขาก็
แล้วตามด้วยคำร้องซึ่งมีเนื้อหาเป็นเรื่องราวใกล้ตัวในชีวิตประจำวัน
จังได้บ่จอกไป ส่งคน
ร้องโต้ตอบกัน
ตรงหน้าตุ่มแบงนี่นา ปันมาเจอใครนี่เขาก็ จังเขียนเจอเมืองคู่ลำให้หน้าตรงกว่างก็เม่นตรงเอาแต่โอโน
ลงท้ายด้วยการร้องขานรับกันเป็นหมู่
มีเหี่ยว
เรียกว่า
คือ
เอาหาว
ก็ได้เขา
เป็นการเปิดโอกาสให้ทุกคนมีส่วนร่วม เหมือนกับที่ได้ร่วมกันลงแรงอาบเหงื่อต่างน้ำสร้างผลผลิตเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นร่วมกันมา
เจ๊จังกันเด้อ
ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เมื่อความเชื่อตามทฤษฎีเดิมที่ว่า ต้นตระกูลคนไทยอพยพย้ายถิ่นลงมาจากเทือกเขาอันไต ได้ถูกเปลี่ยนแปลงไปตามหลักฐานและข้อมูลใหม่ หลายฝ่ายหันมาให้ความสนใจพื้นที่มณฑลกวางสีของจีน และเขตแดนตอนเหนือของเวียดนาม ซึ่งรวมถึงเขตผู้ไทยดำเมืองเดียนเบียนฟู ในฐานะที่ควรจะเป็นถิ่นกำเนิดของกลุ่มภาษาตระกูลไทยลาวในปัจจุบัน